เตะกันยังไง แค่คิดก็ฟิน
หลิง ห lingorm จะมีอะไรหวานๆแบบคู่อื่นเขาไหมฮะ มีไหม มีไหม เออ
เออแป๊บนึงลูกเอ้ยแต่ละเอ้ยอย่าเพิ่งเอ้ยเขายังไม่ได้เขายังไม่ได้นกหวีดใจเย็นๆใจเย็นๆ
ยังไง ยังไง ยังไงยังไงยังไง
โอ้ยแต่ละ อ่ะ แป๊บนึง lingorm ใจเย็นๆลูกรอเสียงนกหวีดแป๊บเดียวอ่าถูกต้อง
lingorm อุ้มสู้ๆนะฮะ lingorm สู้ๆนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่
รอฟังเสียงนกหวีดด้วยนะฮะ
โอเค
ใจเย็นนะฮะ
เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ รอฟังนะ เอาละ อะไรอ่ะ เออดิ
อ่า อ่ายังไง
เอ้
วู้
ยโอ้โอ้โอ้ยล้มท่าเดียวกันโถ
วู้
โอ้ยไม่เป็นไรลูก โอ
โอ้เค
ยตาย
อ่ะ ตอนนี้นะฮะ
โถ
แดง สี่ ต่อ สอง นะครับ แดงนำสี่ ต่อ สอง Red Team ส่งเสียงมา
โอ้ my god โอ้ my god
เอาละครับ คู่หญิงของเรานะครับ จบลงไปแล้ว